เรามาดูอันนี้กันนิดนึงดีกว่ามันเป็นเทรนด์ใน TikTok เทรนด์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยเออนี่ครับผม โจกยับเทรนด์ TikTok แกล้งเด็กเปิดฟิลเตอร์ผีทิ้งให้อยู่ในห้องลำพังผู้ใหญ่ดูสนุกแต่สร้างปมให้เด็กนั่นแหละฮะมาแล้วครับทีม TikTok นะครับถึงเวลานั้น มาอีกแล้วเทรนด์แปลกๆเทรนด์บ้าๆบอๆผมนะตรงนี้ TikTok ดินแดนมหัศจรรย์นะครับผม กูหาคอนเทนต์ได้หมดแต่ไม่สนว่าได้คอนเทนต์มาจากวิธีการอะไรเออเป็นอะไรกับพวกชอบบูลลี่นะครับผมนะเขาเรียกว่าเอ็นดู มันจะมีพวกผู้ใหญ่แบบจะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่โรคจิตแล้วกันนะครับผมนะเป็นผู้ใหญ่โรคจิตบางคนนะที่บอกว่าเขาจะเป็นสายประเภทแบบว่าอยากจะเห็นเด็กร้องไห้เวลาได้เห็นเด็กร้องไห้แล้วมันฟินไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะมันมันเหมือนกับเป็นโรคอย่างหนึ่งย่อมๆเลยนะบอกไว้ก่อนเออไอ้โรคเนี้ยไอ้โรคแบบชอบเห็นเด็กร้องไห้นะครับผมนะแบบว่าตั้งกล้องแล้วแบบปล่อยเด็กขังเด็กเอาไว้ในห้องนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแบบรายละเอียดเป็นยังไงครับผมนะแต่มันมีพวกพวกหญิงนี่จริงพวกโรคจิตที่แบบว่าชอบเห็นเด็กร้องไห้แล้วฟินนะครับผมนะก็คือว่าเปิดฟิลเตอร์ผีที่มาพร้อมกับเสียงหลอนๆให้เด็กดูจากนั้นเด็กก็จะวิ่งออกไปข้างนอกขังเด็กอยู่ในห้องเพียงลำพังพร้อมกับตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ด้วยการแกล้งแบบนี้ผู้ใหญ่จะดูสนุกได้คอนเทนต์ลงโซเชียลแต่รู้ไหมว่าการสร้างปมในใจกับเด็กโอ้ยแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะเออจะบ้าหรอคือแบบว่าให้เด็กดูฟิลเตอร์ตรงนี้แล้วเด็กกรีดกรารวิ่งเข้าไปในห้องเพราะกลัวผีแล้วทีเนี้ยก็ไปขังเด็กไว้ในห้องโอ้โห เลวจริงๆครับผมนะเนี่ยนะสักพักคุณแม่ก็ได้ยินเสียงลูกร้องไห้จึงรีบวิ่งขึ้นไปข้างชั้นบนพบลูกๆของญาติที่โตกว่ากำลังหัวเราะสนุกสนานพร้อมกับดึงลูกบิดประตูไว้ข้างนอกซึ่งลูกของเธออยู่ข้างในนะครับผมนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดเรื่องเต็มให้ฟังนะครับผมนะแล้วให้คุณคิดว่าเป็นยังไงนะครับผมนะบอกเลยอย่าทำครับผมเคยทำตอนเด็กกับน้องสาวจนน้องสาวผมปัจจุบันกลายเป็นคนกลัวห้องปิดมันเป็นปมในใจเลยนะผมจะรู้สึกผิดอยู่เลยโคตรไม่สนุกใช่ไหมครับผมนะเออโทษเสียงร้องไห้เด็กได้ไงว่าผู้ใหญ่โรคจิตแค่ผมได้ยินเสียงน้องร้องก็จะบ้าตายอยากจะซัดหน้าน้องให้หยุดร้องใช่ไหม <laughs> ผมผมไม่ค่อยชอบนะผมไม่ชอบเด็กร้องไห้นะจริงๆนะวะเออมันแบบแต่ผมจะไม่เป็นแบบคุณไงได้แบบว่าแบบหมั่นไส้แล้วแบบอยากจะแบบเขาเรียกเอาอะไรไปอุดปากอย่างเงี้ยแต่ผมจะเป็นแบบอารมณ์แบบเวลาเห็นเด็กร้องไห้แล้วมันแบบรู้สึกว่าเหมือนกับแบบเฮี้ยคือเด็กมันร้องไห้อะเพราะว่าผู้ใหญ่แม่งเฮี้ยผมคิดอย่างเงี้ยนะเวลาเห็นเด็กร้องไห้ทีนึงอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กร้องไห้อะมันจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าแบบผู้ใหญ่แบบสั่งสอนเด็กเลี้ยงดูเด็กไม่ดีอะแล้วเด็กก็เลยร้องอะเพราะว่าถ้าเด็กไม่ร้องอะผู้ใหญ่มันก็ไม่สนใจไงใช่ไหมล่ะเด็กร้องก็แต่ว่าผู้ใหญ่แบบไม่สนใจอะเนาะเออนั่นแหละครับแล้วแบบว่าเราแบบรู้สึกว่าแบบบางทีมันเหมือนกับแบบไอ้เหี้ยเราเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เรื่องอ่ะเออทำไมทำให้เด็กร้องไห้หรือว่าทำไมทำให้เด็กไม่มีความสุขอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะครับผมนะเออโดยเฉพาะทับยิ่งเป็นลูกเราด้วยเลยด้วยถูกปะล่ะครับผมนะใช่ไหมเออเธอเล่าว่าญาติกับลูกๆของพวกเขาได้มาเที่ยวที่บ้านของเธอแล้ววันนี้เธอทำธุระอยู่ชั้นล่างก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นกันอยู่ชั้นบนของบ้านก็คือมามาบ้านญาติใช่ไหมครับผมนะญาติกับลูกๆของพวกเขาได้มาเที่ยวที่บ้านก็คือว่า เหมือนกับแบบเป็นเนี่ยนะนี่นะเป็นเป็นลูกๆของญาติคือตัวเธอไม่มีลูกใช่ไหมครับหรือเปล่าวะใช่ไหมสักพักคุณแม่อ๋อมีลูกสักพักคุณแม่ก็ได้ยินเสียงลูกร้องไห้ลูกของเราเองอะร้องไห้จึงรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนพบลูกของญาติที่โตกว่ากำลังหัวเราะสนุกสนานพร้อมกับดึงลูกปิดประตูไว้ข้างนอกซึ่งลูกของเธออยู่ข้างในโอ้ก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ลูกญาติเนี่ยมันแกล้งลูกเราโอ้ไปกูกูเตะเลยนะเอาเลยนะปะเออไม่สนอะนะครับตัดหญ้าก็ตัดเอาจริงนะปะไอ้เด็กเหี้ยนะครับต้องสั่งสอนหนักเลยนะแบบนี้นะครับผม ต้องแบบลงไม้เรียวแบบดีๆเลยครับผมนะเออนี่เด็กเหี้ยเลยครับผมนะเด็กมันแบบไอ้นี่ไงเด็กแม่งแบบบูลลี่นะครับเด็กบูลลี่น้องบูลลี่แบบลูกของเรานะครับผมนะเออก็คือแบบมันเป็นแบบจะเรียกว่าเทรนใน TikTok อ่ะแล้วมันเป็นเหมือนกับแบบจะเรียกว่าการส่งเสริมพฤติกรรมแบบแย่ๆให้กับพวกแบบเด็กไม่มีสมองอ่ะดูแล้วไปทำตามกันอะไรอย่างงี้ไงนะครับเด็กที่แบบรู้ไม่รู้จักในการแยกแยะฮะสักพักลูกๆก็นี่ไงลูกๆย่าก็ปล่อยลูกปิดประตูก่อนที่ลูกของคุณแม่จะเปิดประตูแล้ววิ่งร้องไห้ออกมาแน่นอนเหตุการณ์นี้คุณแม่โกรธมากแต่พยายามข่มอารมณ์เพราะเห็นว่าเป็นลูกญาติโอ้กูไม่ข่มนะกูก็ไม่สนเออตัดญาติก็ตัดนะผมอาจจะดูเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยรักครอบครัวไม่ค่อยรักญาติเท่าไหร่นะแต่ว่าผมไม่สนนะเป็นญาติกันอะไรกันก็ต้องแบบว่าแบบคุณก็ต้องเคารพเราด้วยไม่ใช่บอกว่าแบบเออเห็นว่าเป็นญาติกันก็แบบว่าอะไรๆก็นิดหน่อยก็แบบให้อภัยกันได้ไม่มีทางนะเป็นผมแบบ จับตีนะเออผมไม่สนนะเอาไม้เรียวตีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมอืมไม่สำนึกนะครับผมเด็กอย่างนี้มันต้องได้รับการสั่งสอนไม่งั้นโตไปจะเสียเด็กเราจะเป็นฝ่ายที่ทำร้ายเด็กมากกว่าที่แบบว่าแบบจะไม่ตีเด็กนะตอนนี้นะครับผมนะนั่นแหละครับผมนะนี่นะเคยอ่านเจอลางๆว่าเสียงเด็กเล็กเนี่ยมันเป็นเสียงคลื่นเสียงที่สูงกว่าโดยเสียงทั่วไปด้วยนะครับผมนะอ่าซึ่งเป็นผลว่าทำไมคนเราจึงตอบสนองกับเสียงร้องเด็กเล็กๆได้แบบอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับผมนะครับ
ญาติก็ญาติ แต่ทำลูกเราต้องทำโทษไหมครับ
นี่นะ
ไม่งั้นมันก็ทำอีก
ไม่อะมันเด็กมันจะเสียนิสัยถูกต้องครับผมเห็นด้วยเออคือเด็กมันจะเสียนิสัยครับคุณโซนฟลายครับผมนะมันต้องสั่งสอนนะผมนะญาติก็ญาติดิใช่ไหมเออแต่ทำลูกเราต้องทำโทษไหมจริงๆต่อไม่ได้ทำลูกเราด้วยนะแต่ถ้าเห็นเด็กมีนิสัยเสียต้องตีนะครับผมผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่โรคจิตที่แบบถือไม้เรียวไปทั่วนะแต่ถ้าเด็กทำผิดต้องตีครับผมผู้ใหญ่เห็นต้องตีต้องสั่งสอนนะครับผมไม่งั้นเด็กจะเสียคนนะเออถ้ายิ่งเป็นเด็กเล็กด้วยอะไรด้วยอ่ะเราในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยชอบเมินเด็กอ่ะซึ่งมันทำให้แบบเด็กมันเสียคนนะผมบอกไว้ก่อนในหลายๆครั้งเนี่ยผมก็จะเป็นสายที่ผมรู้สึกว่าแบบผู้ใหญ่เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบนะเวลาเห็นเด็กหรือว่าเวลาเห็นคนที่อายุน้อยครับเวลาเขาทำผิดอ่ะเราต้องสั่งสอนเราต้องต่อว่าเราต้องตีเด็กมันจะต้องเกรงกลัวมันจะต้องแบบรู้จักแบบอะไรว่ารู้สึกแย่อะไรไงก็ต้องทำนะครับผมเออเพราะนั่นถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับผมว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราไม่ใช่ว่าปล่อยให้เด็กแม่งโตไปเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมโดยที่เราไม่รับผิดชอบอะไรเลยอ่ะอย่างนี้มันไม่ได้ครับอย่างนี้ไร้ความรับผิดชอบผู้ใหญ่แบบนี้ต้องตีนะครับผมถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันไม่เกี่ยวกับสิทธิ์เด็กครับผมเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของการได้แบบว่า เราอะคือสั่งสอนเด็กเราแบบว่าให้เด็กคือแบบได้ประพฤติตัวถูกต้องอยู่ในสังคม ไม่ใช่โตไปเป็นอาชญากรถูกไหมล่ะฮะเออถึงว่าอเมริกาอยากแบน TikTok ใช่ไหมครับผมอเมริกามันอยากแบน TikTok เพราะว่ามันแบบล้วงข้อมูลครับผมและ TikTok ก็แบบสารภาพมาตรงๆด้วยว่าตัวเองล้วงข้อมูลครับผมของผู้ใช้เออทุกคนรู้ไหมว่าแบบ TikTok ล้วงข้อมูลของผู้ใช้นะบอกไว้ก่อนเอออี TikTok เนี่ย TikTok ล้วงข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับผมเออไปเป็นแบบข้อมูลให้กับตัวของทางรัฐบาลจีนนะครับซึ่งเรื่องนี้มันมีเรื่องของการแบบพูดมาอยู่เลยนะครับชัดเจนมากนะครับณตรงนี้นะฮะ TikTok China แบบ be like ไหมฮะเออผมบอกแล้ว TikTok จีนเนี่ยมันแบบ admit เรื่องนี้แบบมันมีการยอมรับเรื่องนี้แบบออกมาแบบจริงๆเลยว่าแบบว่ามีการทำนะมันเป็นเรื่องจริงว่าที่สมัยนี้เขาบอกว่าตีลูกแล้วจะเข้าคุกผมได้ยินเขาบอกมา
สนุก
มันไม่เชิงขนาดนั้นครับผมตียังไงอ่ะถ้าตีแบบว่าจับเขาล่ามโซ่แล้วก็ตีเขาแบบขวดอย่างนั้นอ่ะอันนั้นควรติดคุกแต่ว่าถ้าตีแบบแค่สั่งสอนลูกเฉยๆไม่เป็นไรหรอกครับผมเออมันไม่ได้แบบไอ้นี่กฎหมายมันไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นแต่มันมีการรณรงค์ที่แบบว่าไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงกับเด็กเออบางคนก็รณรงค์แบบ extreme มากแบบว่าห้ามตีลูกเลยเลยให้แบบนั่งทำความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็จะแปลกๆหน่อยนะเออเรื่องบางเรื่องตีได้เลยได้นะครับผมเรื่องบางเรื่องคือแบบว่าสั่งสอนแบบเป็นในเชิงแบบต้องด่าต้องวิจารณ์ต้องว่านะครับผมนั่นแหละครับผม TikTok จริงๆก็ถามไทยเก็บข้อมูลทาง Facebook ไอ จี นั่นแหละใช่ไหมฮะอืมก็เก็บหมดแหละเอางี้แล้วกันนะครับผมนะ Facebook ก็เคยโดนฟ้องร้องเรื่องนี้อยู่ว่า Facebook ก็ดึงข้อมูลจากผู้ใช้ไปอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะปรากฏว่าคืนนั้นลูกของเธอมีอาการผวาหวาดระแวงกลัวชี้ไปที่มุมต่างๆภายในห้องและนอนไม่หลับจนไข้ขึ้นคุณแม่บอกว่าการเล่นแบบนี้ไม่ตลกเลยไม่ควรปลูกฝังความกลัวให้กับเด็กพร้อมกับเตือนให้ทุกครอบครัวระมัดระวังการแกล้งเด็กในลักษณะแบบนี้ในขณะเดียวกันเพจดราม่าแอดดิกก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยโดยบอกว่าการแกล้งเด็กลักษณะแบบนี้เป็นการปลูกฝังความกลัวโดยไร้เหตุผลให้กับเด็กอีกทั้งอาจจะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกสภาพจิตใจของเด็กในระยะยาว คือผู้ใหญ่แบบเหี้ยๆไงครับผมผู้ใหญ่แบบไม่มีความรับผิดชอบผู้ใหญ่แบบนี้เอาจริงแล้วปะ ผู้ใหญ่นี่ใส่เสียวผมนะอืมแย่จริงอะไรจริงครับผมนะอืมรู้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบเด็กแต่ว่าก็คงไม่ต้องแกล้งเด็กขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่บางคนอ่ะผู้ใหญ่บางคนอาจจะแบบว่าชอบเป็นแนวแบบแกล้งเด็กอะฮะเออก็เลยกลายเป็นว่าแบบก็เนี่ยบางทีก็คือจะแบบเป็นแนวแบบเรียกว่าไงเนี่ยนะแบบว่าแกล้งแบบเด็กหนักจนแบบเด็กเขาแบบไอ้เนี่ยเนาะอืมเพราะว่าฟินไงเออได้ข่มนะฮะได้แบบว่าจะเรียกว่านะแก้ปมในใจที่แบบตอนเด็กๆตัวเองอาจจะเคยโดนแกล้งเยอะอะไรเยอะก็เลยมาแกล้งเด็กคนอื่นกลับนะครับผมนะเออเอาคืนประมาณนั้นอ่ะใช่ไหมล่ะครับผมนะมีนะมันไม่ควรมีการแกล้งอะไรกันทั้งนั้นไม่ใช่หรอแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะออฟคอร์สครับผมนะไม่ควรแกล้งกันเลยฮะมันไม่ควรมีการบูลลี่อะไรกันเลยด้วยซ้ำนะครับผมเออมันไม่แบบมันไม่สร้างสรรค์ตรงนี้แล้วกัน เว้ยแต่ว่าจะแกล้งเพื่อนแบบแซวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแกล้งแบบเป็นมิตรมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าแกล้งกันแบบเป็นอารมณ์แบบอย่างเช่นอะไรดีในแกล้งลักษณะแบบนี้จะแกล้งแบบอุ้ยอย่างไอ้อย่างนี้มันน่ากระทืบนะครับผมนะแต่ว่าถ้าแกล้งกันแบบเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่ศูนย์เอา อันนี้แค่แบบพอได้อยู่เพราะเป็นเพื่อนกันไงแต่ถ้าไปพูดมั่วๆอาจจะโดนตีนนะครับผมเออคือแต่แต่ถ้าแบบบูลลี่อันนั้นไม่เหมาะครับถูกต้องเออถ้าแบบบูลลี่อันนั้นคือมันแย่อยู่แล้วไงเออถ้าแกล้งก็แกล้งแบบให้มันในนี่กันดีก็แบบเออให้มันแบบพอเหมาะพอควรใช่ไหมครับถึงเวลานั้นนะครับผมนะไม่เจ็บที่ร่างกายแต่เจ็บที่ใจใช่ไหมฮะ ไม่ถึงอะไรไม่ถึงเรื่องสี่ศูนย์ใช่ไหมครับสี่ศูนย์กับเพื่อนมึงใช่ไหมครับผมนะเออไม่ครับสี่ศูนย์ยิงทิ้งอ๋อเหรอโอเคเออทีนี้นะครับผมนะนั่นแหละ